สรุปว่าโยมมาเกือบครบขาดแต่พระใช่ไหม อุตส่าห์ตั้งใจบวชมา แต่สู้โยมไม่ได้มันขายหน้า โยมบางคนเคร่งครัดมาก ถ้าดูในพระไตรปิฎก อย่างโคปกะโมคคัลลานพราหมณ์อย่างนี้ ฝึกกรรมฐานเราฝึกเพื่อความมีสติ มีสติรู้รอบ บวกกับปัญญาก็จะแยกแยะออกว่าอะไรดีอะไรชั่ว ในตอนต้นก็ละชั่วทำดีไปเรื่อย ท้ายสุดพอดีสมบูรณ์ ก็จะปล่อยดีทิ้งไปด้วย ถึงตอนนั้นก็ ทำความดีเพราะสิ่งนี้เขาสรรเสริญว่าเป็นความดีเราถึงทำละความชั่วเพราะสิ่งนี้ทุกคนเห็นว่าเป็นความชั่วเราถึงละ ไม่เกาะทั้งดีทั้งชั่ว ท้ายสุดก็ไปสู่พระนิพพาน คราวนี้พวกเราถ้ามีสติ ก็จะไม่ง่วงเหงาหานอนกับใครหรอก เพราะว่า ผมเอง ช่วงที่ฝึกฝนตัวเองหนักๆนอนอย่างเก่งคืนหนึ่งก็สองชั่วโมง ยี่สิบสี่ชั่วโมงฝึกตนไปยี่สิบสองชั่วโมง ก็ไม่เห็นว่าจะง่วงเหงาหานอนอะไรกลางวันก็ทำงานตามปกติ ประคับประคองรักษากำลังใจเอาไว้ ตอนนั้นในกิจกรรมต่างๆนี่แทบไม่ยุ่งเลย ยังมีบางท่านบวชมาแล้วก็ดูหนังฟังเพลงเป็นปกติมันเสียเวลาบวช ยิ่งมีเวลาน้อยมันต้องยิ่งเร่งรัดตัวเองให้มากไว้ ไม่ใช่บวชน้อยรอเวลาสึก เพราะฉะนั้นอย่าเสียเวลาไปบวชเลย การบวชเป็นเรื่องที่อันตรายมาก โอกาสขาดทุนมีมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นต้องระมัดระวัง พยายามรักษาความดีเสริมสร้างความดีไปเรื่อย ไม่ใช่อยู่หายใจทิ้งไปวันๆ อย่าลืมสิ่งที่เรากล่าวในโบสถ์วันบวช นิพพานัสสะสัจฉิกรณัตถายะเอตังกาสาวังคเหตวา ข้าพเจ้าขอรับผ้ากาสาวพัสนี้มาเพื่อทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพาน ดูว่าสิ่งที่เราทำในปัจจุบัน กับสิ่งที่เราพูดหรือปฏิญาณตนในโบสถ์ไปกันได้ไหม หรือลืมไปแล้วว่าตัวเองพูดอะไรไว้ ครูบาอาจารย์ไม่ได้อยู่มาคอยบ่นคอยด่าคอยว่าคอยชี้ข้อบกพร่องให้เรา ถ้าใครมัวแต่รอครูบาอาจารย์แล้วค่อยทำแถมบอกแล้วยังไม่ค่อยทำอีกต่างหากก็ชาตินี้คงจะเอาดีได้ยาก อย่าไปอ้างว่าเราเรียนแล้วไม่มีเวลา อย่าไปอ้างว่าเรามีหน้าที่ประจำแล้วไม่มีเวลา ให้ทุกอย่างที่ท่านจะเอาเป็นข้ออ้างผมทำมาหมดแล้ว ก็เห็นมีเวลาทำเยอะดี นั่นนั่นหลายได้เห็นว่าผมไม่ไปเคี่ยวเข็นใครหรอกระยะหลังปล่อยตัวใครตัวมันใครอยากได้ดีก็ขัดเกลาตัวเองไป ทุกอย่างทำให้ดูแล้ว บอกให้ตามแล้ว ถ้าไม่เอาก็ตัวใครตัวมัน ถ้าเป็นสมัยก่อนอย่างผู้ปฏิบัติธรรมถึงเวลาแล้วมาไม่ถึงศาลาก็ไล่เตลิดเปิดเปิงออกจากวัดไปเลย อยากนอนกลับบ้านไปนอนให้พอ สมัยนี้นะอยากจะนอนยันสว่างก็เรื่องของมันนรกสวรรค์ของใครของมัน มีใครยังไม่ตื่นอีกไหม เก็บเก้าอี้ปูอาสนะเตรียมปฏิบัติธรรมช่วงเช้าช่วงสายต่อเดี๋ยวพระออกบิณฑบาตตามปกตินะจ๊ะ วันนี้วันอาทิตย์โครงการหิ้วตะกร้านุ่งผ้าไทยนั่งแคร่ไม้ใส่บาตรพระ ไปปูอาสนะใหม่เดี๋ยวแปดโมงปฏิบัติธรรมอีกหนึ่งบัลลังก์ มันง่วงนอนจริงๆหรือสมาธิดีหลับกันจัง ถ้าสมาธิได้แค่นี้นี่แย่มากเลยนะ มันแย่มากตรงที่ว่าสมาธิระดับนี้คือปฐมฌานหยาบ ซึ่งมันเป็นคุณสมบัติของหมูหมากาไก่เหมือนกัน เราเป็นคนมันต้องทำให้ได้เยอะกว่านี้